สวัสดีจ้า พ่อกับแม่อนงค์คนรักป่าคือเก่านะจ๊ะเนาะ ในวันที่ ห้ากันยา สองห้าหกแปดเนาะจ้ะ มื้อนี้กับพามาหาเห็ดอีกคือเก่าเขาป่าอีกคือเก่าละจ้ะ มื้อนี้พามา ตามเห็ดละโงกเนาะจ้ะเนาะ ตามกันเลยจ้าว่าแม่อนงค์สิหมานหรือบ่หมานจ้ามื้อนี้ พี่น้องจ้า มาจังได้นี่ อุ่นยังได้บานอยู่ได้พี่น้องจ้าพุ่น พุ่นนะ
โอ้ย
โอ้ย
เสียดายเลย มันไม่เปลี่ยนคนก่อนนะ
<laughs> อ่ะพ่ออ่ะ อืม แดงดง ดอกสวยๆเลยพี่น้องจ้า
แบบท่าน
จูมเอาใส่กระตาน้ำแม่ บานเอาไปใส่กระตาน้ำพ่อ มาบัดนี้ก็พ่อแล้วล่ะจ้าพุ่น พุ่น ละโงกแดงดงนะจ๊ะเนาะ หมู่นี้มีจักดอก นับเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ้า โอ้ โอ้น ออกยาวไปผุนเลยเนาะจ้ะ สาม สี่ ห้า เอ้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบดอกพอดีเนาะจ้ะ ได้สิบดอกพอดีจ้ะหมู่นี่ ตามกันมาอีกจ้าว่าสิมานอีกบ่เนาะจ้ะเนาะ สิบ ยังบ่ทันได้เบิดเด้ พูน ดอกบานมันแนมไป เอาอีกจ้าพี่น้อง นี่หมู่หนึ่งพุ่นอีกไข่เพิ่น ท้องพุ่นอีก เพิ่นออกย้ายไปพุ่นเนาะจ้ะ เอา เอากันจ้าบัดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หมู่นี่สิบสี่ดอกจ้ะพี่น้อง สิบห้ากับดอกบานบ่เอาเพิ่นเอาตัวดอกบานเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะ พออีกแล้วจ้าอุ๊ย พออีกแล้วจ้าสอง อยู่นี่ พ่อหาม จ้า ถ่ายคลิปจ้า ขึ้นซ่า อุ้ย คืออยู่เลิกแท้น้อ หากเพิ่นนี่เนาะ เห็ดละโงก อืม มา สองดอกจ้าพี่น้องจ้า ก็แดงแกงหวานจ้าพี่น้องจ้า หนึ่งกอ เห็ดกอแดงแกงหวานจ้าพี่น้องจ้า กอหนึ่ง ได้หนึ่งกอสวยๆเป็นจูม จูมหน่อยเพิ่นจ้า จูมที่สอง เอาอีกจ้าจุ่มที่สาม เอาอีกจ้าจุ่มที่สี่ มาสรุปคลิปกันจ้าบานนี้ ยอดได้ยอดหมันของแม่อนง ได้สองตา เต็มๆนะจ้ะเนาะ ก็ ถือว่าหมานสุดยอดอยู่จ้ะมื้อนี้มีแต่ เห็ดละโงกหลายนะจ้ะ มีแต่จูมกับไข่ แล้วก็เห็ดเผิ่งไข่ แล้วเห็ดเผิ่งแต้ เห็ดเผิ่งแดงข้าม แล้วก็เห็ดไข่นะจ้ะ ยอดได้ยอดหมานของแม่อนง
ว่าแต่บ่ไป
ถือว่าหมานสุดๆเลยจ้ะมื้อนี้
พ่อใหญ่เราก็มาตั้งแต่อสม
สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
อยู่ดีมีแรงความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีโชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะ เห็ดกอก็ได้ คือกัน เห็ดกอเห็ด เผิ่งนกยูงนะจ้ะ อันนี้ก็กลับบ้านกันจ้า มาพักอยู่ข้างทาง
เติมน้ำอยู่บ่มาเบิ่ง
มาพักกินกาแฟก่อนกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ
ข่อยยังบ่เห็นหุ่ง
กลับบ้านกันจ้า กำลังเตรียมคัดเห็ดไปส่งลูกค้าบัดนี้ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ ได้แต่เห็ดละได้เห็ดระโงก ตัวนี้ เห็ดระโงกล้วนๆค่ะตัวนี้ จุ่มกับไข่ ตัวนั้นเป็นเห็ดเผิ้งรวม ตัวนี้